สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ช่องเซรอสคิวได้ถึง 900 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็จะ 1,000 sub แล้ว ช่วยๆกันกดให้ถึง 1,000 sub เร็วๆเลยนะครับผม นอกจากนี้เรายังมีเพจ Facebook เอาไว้ให้ทุกคนติดตามข่าวสารของผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ เจอกันครับผม เข้าคลิปได้เลย
3 2 โอ้ยวันนี้เรียนโรงเรียนนินจาวันแรกเว้ยตื่นเต้นชิบหายเลยไปว้าวเรียนโรงเรียนกันเถอะฮะ
เฮ้ยไอ้หนู
เออ ผมยังไม่มีค่าเช่าครับคุณยาย
เอ้ยไม่ใช่
เออ
ไม่
ผมไปแล้วผมไม่รู้ไปแล้วคุณยาย
ไอ้หนูไม่ใช่กลับมาก่อน
อะไรอะไรอะคุณยาย
ยายจะถามว่าวันนี้ไปเรียนวันแรก
ผม ใช่ครับผมไปเรียนโรงเรียนนินจาวันแรกครับผมใช่แล้ว
อ๋อ นี่ยายชวนมากินข้าวด้วยกัน
โอ้ดีเลยครับผมไม่มีตังค์นะครับคุณยายต้องเลี้ยงผมนะ
อ๋อ เออเออเดี๋ยวยายทำอาหารให้
โอเคเยี่ยมมากครับคุณยายผมจะรอนะครับอย่านานนะเดี๋ยวผมสายเร็วๆด้วยล่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้วเออเดี๋ยวไงเดี๋ยวยายฝากหลานยายด้วยนะ
หลานยายเหรอคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่เลยคนนี้ยายฝากด้วย
อ๋อเออหวัดดีเออเรียนโรงเรียนนี้เหรอโรงเรียนนินจาเหมือนกันใช่ไหมอ่าเป็นใบ้เหรอชื่ออะไรทำไมหัวนายเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมหัวนายมีสีอย่างนั้นด้วยแล้วทำไมนายพูดไม่ได้ทำไมตานายเปลี่ยนสีนายมีเนตรเหรอนายเป็นอะไรอ่ะทำไมนายไม่พูดเลยวะ
ถาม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 ไปเรียนแล้วเพื่อน
เฮ้ยโอเคได้เลยเพื่อน
สายแล้ว เออไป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 
ไป
อ่ะ กับผมเลยอะใบ้เหรอ
อืมเขาขี้อายอ่ะเขาไม่ค่อยพูดกับคนแปลกหน้าอะไรนะ
ขี้ โอ้โหเมื่อกี้เพื่อนมานี่พูดได้เต็มที่เลยนะเอากินกินกิน
อืมปกติของเขาแหละ
โอเคครับกินกินกินครับกินสิครับกินกินสิมึงกินสิไอ้ยายมึงจะกินไหมกูจะเดี่ยวไหม <laughs> โอเคครับแล้วก็ถ่ายฉากไอ้เหี้ยมีใครหลุดขำมาเมื่อกี้ไอ้สัส
ยายเป็นติวอยู่
ตลก ตลกครับ
โคตรรั่วเลยเหี้ยกูจะรั่ว
เวียงวับได้อ้าว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงเห็นเนตรเหรอ
ฉาก
ที่เป็นเซิร์ฟกัด
ฮะอะไรนะ
เมื่อกี้มึงเห็นเนตรใครไว้ใช่เนตรวงแหวนใคร
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่ได้วงแหวนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ตามันสีแดงไง
เป็นสกิล
โอเคตัดมาอีกทีก็คือกูอยู่หน้าโรงเรียนละแล้วกูก็จะพูด
เนี่ย
แล้วคือพวกผมอยู่ไหนพี่
หนูต้องเปลี่ยนส
ทุกคนไปอยู่ในห้องเรียนเลย
เฮ้ย
โอเคไป
อันนี้จะเป็นกูกับไอ้บอยโอ้โห
พี่เกมค้าง
ดัดไอ้รอบออมสินรอบนี้ดัดเสียงให้มันดูแบบเสียงแบบดูขี้อายเลยนะ
ว่าไง พี่ไอพี่ไอพี่ไอเสียงต้องเป็นยังไงอะพี่แบบเบาๆนะ
ขี้อาย ไม่ใช่
มัน
ไม่ต้องเบาอ่ะเสียงแหลม
แล้วไม่ต้อง
ฮะอันนั้นก็ไม่ใช่นะอันนั้นมันเหมือนจะเป็นกูคิด
แล้วผม
ไปไกลเลยเมื่อกี้
ขี้อายคือแบบไม่กล้าพูดอ่ะเออไม่กล้าพูดอ่ะ
อันนั้นขี้อายเหรอที่บอยพูดเมื่อกี้อันนั้นขี้อายใช่ไหม ใช่
กด V กด V เออ
หน้าตา
ไปโรงเรียนไป
ค่ะ
เข้าโรงเรียนไป
อย่าลืมชื่อนะชื่อฮินาตะไป
มันไม่มีที่นั่งให้ตัวหลัก
แน่เลยช็อตนี้กูมั่นใจ
คนต่อไป
ครับ T O S
เอาไปเรื่อยๆ
T U N ครับ
ชื่ออะไรนะ
ขออีกรอบนึงสิ
ฮะโทษครับ TOASTKUN ครับ
ก็พูดมาเป็นชื่อสิมันโอ้ยอย่าก็ต่อยให้เลยเฮ้ย
ใจเย็นหนุ่มใจเย็นเพื่อนผม
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นสิครับพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
เอาเมื่อกี้ฝันเอาเมื่อกี้อะไรนะ
ต่อไปเรียงไปเรื่อยๆเลยเรียงไปเรื่อยๆเลย
ครับผมชื่อทีครับผม ตีก็ได้ครับเรียกทีแต่ตีก็ได้ครับผม
ชื่อซากุระนะ
วันนี้อาจารย์จะมาสอนการปาดาวกระจายนะ แล้วก็จะมีครูมาเพิ่มด้วย ก็คือครูมันชื่อบอมใช่ไหมเรียกว่าอาจารย์บอม ก็เรียกว่าอาจารย์บอมฮะ
จานตุ้ม
เรียงกันยังไงวะ
คือเดี๋ยวจะคัดอีกทีนึง
ไม่หมายถึงเรายืนกันยังไง
อยู่ ฝั่งนู้น
นี่ไงอยู่นี่เลยไง
3 3
ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้บอยอยู่นี่
พี่ดีให้ผม
แล้วก็ซากุระอยู่นี่
โต๊ะจัดการรั่ว
ใช่ทำเข้ม
ซากุระ
ซากุระอยู่นี่
ฮัลโหลซากุระซากุระมึงอะซากุระ
ไปเปิดไปไหมเนี่ยค่ะ
มึงมายืนนี่หนุ่ม นี่ตรงนี้
ตรงนี้
ไป
อะไรของมึงเนี่ยมึงรั่วเฟรมมาเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะไปว่าน้องไอ้ห่า
ตั้งแต่เย็นแล้ว
ไม่ฝั่งนี้เหรอ
อันนี้ไม่มีในบทอันนี้กูด้นขึ้นมาเองเลย ก็คือว่าเดี๋ยวไอ้3 2 1ปุ๊บคุณสกายก็จะพูดว่าโอเคนักเรียนเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาสอนแบบปฏิบัตินะ ก็คือให้มาปาดาวกระจาย มาฝึกปาดาวกระจายแล้วเดี๋ยวมาเอาอุปกรณ์ที่ครูอีกคนนึงก็คือชื่ออาจารย์บอมแล้วจะให้อาจารย์บอมมาช่วยสอนด้วยโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวมาเอาดาวกระจายเลย แล้วก็ต่างคนต่างมาเอาดาวกระจายพอเอาดาวกระจายเสร็จแล้วก็มาอยู่ที่เดิม แล้วทีนี้เดี๋ยวอาจารย์บอมก็บอกโอเค ไปแยกฝึกกันได้ แล้วเดี๋ยวจะมาเรียกให้ดูทีละคน จะมาเรียกดูทีละคน
มันต้องทำให้ดูก่อนไหมต้องทำให้ดูก่อนไหม
ใช่ต้องทำให้ดูด้วย
ปลาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
อือฮึ
ปลาไงพี่มันปลาไงอ่ะ
ก็ปลาไปเลย
เฮ้ยใครรีบหยิบไปจังวะ
มึงเป็นอาจารย์จริงป่ะเนี่ย <laughs> มึงปลาแค่นี้มึงจะไม่ยากอีกหยังวะงงไหมที่กูพูดเนี่ย
ทีกูขอร้องละ
งงไหมที่กูพูดเนี่ยไอ้บอม
ไม่อยากหัวร้อนฮัลโหล
ผมก็เอาดาวกระจายให้น้องๆหนู
โอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟังใหม่อีกรอบแล้วกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยว3 2 1ปุ๊บคุณสกายไม่ใช่คุณสกายดิอาจารย์สกายก็จะพูดว่าโอเค เดี๋ยววิชานี้จะเป็นคาบปฏิบัตินะ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยฝึกปาดาวกระจาย แล้วก็จะมีอาจารย์อีกคนนึงเนี่ยมาช่วยสอนด้วย ก็คืออาจารย์บอม แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวคุณก็พูดสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยปกติไป แล้วทีนี้ครูสกายก็บอกว่าโอเคงั้นใครใช่งั้นใครดิงั้นเดี๋ยวให้นักเรียนมาหยิบดาวกระจายทีละคนเลยนะ แล้วก็มาอยู่ที่เดิมก่อน พอหยิบดาวกระจายทีละคนเลยปุ๊บมาอยู่ที่เดิมแล้วปั๊บแล้วเดี๋ยวทีนี้อาจารย์บอมก็พูดขึ้นมา ก็คือบอมพูดมาเลยนะ แบบว่าแบบประมาณว่าบอยฝึกวิชาได้แล้วเหรอสอนบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม แล้วกูจะแบบบ่นอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ต้องให้
มึงไม่ต้องพูดใช่มึงไม่ต้องพูดอะไรเลยกูเดี๋ยว3 2 1ปุ๊บกูก็บอกเฮ้ยไอ้หน้าจืดนี่มันดีตรงไหนวะมันก็ปาฟึบแปะ ปาได้
แปะนี่คือโดน
อันนี้ ไม่ใช่ปาเข้าต้นไม้แล้วทีนี้ซากุระก็แบบเฮ้ย
กระจายผม
แบบบอยทำยังไงฝึกวิชาฝึกได้แล้วเหรอสอนบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย
นี่ทำยังไงอะสอนบ้างสิ
แล้วกูก็จะบ่น
พี่ดิมผมได้ยินคนพูดว่าปลากระจาย
บินได้
อะไรวะ
เมื่อกี้พี่ต้องถามว่าบินมาติดต้นไม้
ทุกคนไอ้แทนนี่หายเลยใช่ปะ
ดาวกระจาย
เดี๋ยวกูบอกให้แต่ละคนทำอะไรบ้างไอ้แก๊งไอ้วินอ่ะแก๊งวินไปนู่นเลยไปอยู่ในหลุมนั้นเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้
ผมคนเดียวแล้ว
อยู่ตรงนี้ก็ได้แก๊งมึงอ่ะอยู่นี่ก็ได้อยู่นี่
ไอ้พี่คนเดียวตอนนี้เหลือผมคนเดียวพี่ไม่เหลือใครแล้ว
ของพี่อันนึงเองเอาไป
แล้วซอส9คิบะอ๋อคิบะก็ไอ้ซอสนี่หว่าซอส9ออมสินมานี่ อยู่นี่ไปยืนมองพวกกูไปก็คือเดี๋ยวแบบเดี๋ยวกูต้องเล่าใหม่ใช่ไหมโอเคได้เลย เดี๋ยว3 2 1ปุ๊บกูก็จะบอกไอ้หน้าจืดนี่ตรงไหนบอยก็ปามาเป้งไอ้นี้ซากุระก็แบบโอ้ยทำไงสอนบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยทำยังไงอะสอนบ้างสิ
แล้วกูก็แบบบ่นในใจเฮ้ยไอ้ตายเถอะไอ้หมอนี่
สองตัวพวกนี้มึงเลือกปลาใส่กันได้แล้ว
เงียบๆก่อนเงียบๆก่อนเงียบๆก่อนแล้วกูก็ถามเฮ้ยมันได้แล้วเหรอวะอะไรอย่างงี้แล้วทีนี้ออมสินก็อยู่ข้างหลังเลยแต่ออมสินชื่อฮินาตะนะ โอเคไหมออมสิน มาอยู่หลังพี่เลยแล้วกูก็จะตกใจอ่ะ มาเลยมาอยู่หลังพี่เลย แล้วเดี๋ยวไอชิบะมาอยู่นี่ชิบะไอ้ก้าวอยู่นี่ก็ได้แบบยืนคุยกันก่อนอ่ะเอ้ยยังไม่ต้องก็ได้ไปไหนก็ไปก่อนก็ได้ไปไหนก็ไปก่อนมานี่
ก็ที่เดิม
ไปก็ไป
ไม่แต่ออมสินอยู่หลังพี่เลยออมสินอยู่หลังพี่เลยอย่าพอพี่พูดเสร็จอ่ะพอพี่พูดเสร็จใช่ไหมแบบได้แล้วเหรอวะแบบประมาณว่าแบบไอบอยมันทำได้แล้วเหรอวะนี่เพิ่งผ่านไป5 นาทีเองนะอะไรอย่างเงี้ยไมค์ก็อยู่ข้างหลังแล้วก็พูดไปว่านี่นายชื่อดีมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไมค์พี่ เมื่อกี้พี่พูดไมค์
ขอโทษกูอ่านตามบทไปออมสิน <laughs> อยู่ข้างหลัง แล้วทีนี้ก็พูดว่านี่นายชื่อดีมใช่ไหมพี่ก็หันไปแล้วก็บอกอ๋อใช่แล้วบอกว่าเธอชื่อตาใช่ไหม
เธอใช่ไหม
กูก็อุตส่าห์จัดไว้ก็ยังมาหยิบกันไป
เซ็นเซอร์ยาวเรามึงทีนี้ไอ้เหี้ย
นั่น
ไอ้เหี้ยใครอ่านไว้เซ็นเซอร์ยาวเรามึง
โอเคเดี๋ยวซอสฟังคำของออมสินดีๆนะออมสินจะถามว่าฝึกเป็นไงบ้างหรอแล้วทีนี้ซอสก็พูดขึ้นมาเลยว่าแบบประมาณว่าเฮ้ยที่หน้าตาแบบไอ้เจ้านี้เดี๋ยวกูส่งบทไปให้ก็ได้กูขอโทษ กูฮะอะไรนะเปียงก็บอกว่ารีบๆฝึกเถอะ ไอ้หำ แล้วบอยก็เลยพูดว่า
คำว่า ต้องพูดด้วยเหรอ
ไม่ รีบฝึกเธอแบบว่าโมโหอ่ะแล้วก็พูดชื่อพี่มารีบฝึกเธอดีม
ดี
มมาเลยแต่แบบโมโหหน่อยอ่ะ
รีบฝึกเธอดิม
เออนั่นแหละแล้วก็บอยก็เลยพูดว่าเลิกไปตุ๊ดถ่วงกันแล้วอะไรอย่างงี้รีบฝึกเธออันนี้ก็คือกูกับบอยเตรียมใส่กันละ
มันเป็นเชี่ยอะไร
จบคนทำที่วายนี่ใช่ไหมบอกมาลองสักหน่อยไหมล่ะอะไรเงี้ยเหรอ
ก็คันเลยจบเลยตอนที่สองก็คือครูสกายแม่งมาห้าม ไอ้หน้าตาไปไหนวะอ๋ออยู่นี่เจอละโทษ
ขโมย
มาเอาเลยแม่บอย
ไปกูแหลกอยู่มาหนึ่งเราหาได้กัน
จะไม่แหลก
ดาวมีดาวกระจายกี่อันแล้วเนี่ย
ใครเปิด
ทำอะไรวะ
โอเคมาทุกคน shut the fuck up
เพลงอ่ะ
ลองสักหน่อยไหมล่ะ
อีไหมล่ะฮะ
มาสิ ขอให้ ขอโทษ กูแม่งเหรอจากไหนวะ
พี่ต่อพี่เก้า
3 3 2ไอ้หีหน้าตามึงจะบินหาพ่อ
แล้วแต่เลย
โอ้ยหีหน้าตาเอ้ยมา
มันลั่นอ่ะไม่มีปัญหา
มา3 2 1
นี่นายนะ จะยืนภาพคนเดียวอีกนานป่ะฉันกับซากุระฝึกได้แล้วนะ
อะไรนะ ฝึกได้แล้วเหรอ เดี๋ยวโหเสียงคีย์บอร์ดโคตรดังอ่ะแตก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 ไอ้เหี้ยตีกลองไหมไอ้เหี้ยเอาไหมอ่ะ แม่งไม่รู้อ่ะกูได้ยินมาเป็นเสียง snare เลยแตกแตกแตก
น่าจะเสียงคีย์บอร์ดพอแล้ว
แตกแตกแตก
3 2โอ้โห แตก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 ไอ้เหี้ยมึงปิดไมค์กันก็ได้ไม่มีฉากพวกมึงแล้วปิดไมค์ก่อนก็ได้แต่แค่เดินเล่นในเนี้ย กูขอร้องแหละไอ้เหี้ย กูนึกว่ากูจะเช็ดสิงโตแล้วนะอีกนิดนึงเนี่ย
ขออย่างหนึ่งไอ้พวกที่ปลาอยู่ตรงไม้ตรงเนี้ย ทำเป็นนับถึง6แล้วก็เดินไปเก็บหน่อยก็ได้เหี้ยแม่งเล่นปลารัวๆ
ว้าย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ่ายเบื้องหลังเนี่ยกูว่าได้ช็อตตลกเยอะแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
ถ่ายอยู่
3 ตอนแล้วนะ
ถ่ายอยู่ครับ
มา
สามอะไรโอ้เดี๋ยว
ไม่บอยมึงไม่ต้องเดินมาก็ได้มึงอยู่ตรงนั้นไป ทำไมก็ได้
อาจจะดีเลยหรือเปล่า
ใช่
น่าจะ
ใช่มา มึงจะบินเล่นหาพ่อมึงก็ไปแต่ไกลไปสิ ไอ้เหี้ย
นี่นะครับ แล้วนะเน็ตอะไร
เจอทีครับ
แต่ละคนแม่งฟุบฟับฟุบฟับ
มึงถ่ายละครมึงเน็ตที่อะไรมึงถ่ายละคร
มา3ไอ้คิบะไอ้เหี้ยเออ3
sorry
2 1
ดิม ฝึกสิ
พี่ไม่ได้ยินเสียงอึกอี้ได้ยินอย่างเงี้ย
เอาว่า
นี่นายน่ะ ยืนภาพคนเดียวอีกนาน ฉันกับซากุระฝึกได้แล้วนะ
อะไรนะฝึกได้แล้วเหรอ
อย่ารีบไปฝึกเร็วสิ
เริ่มมันตัวถ่วงได้แล้วรีบๆไปฝึกไป
เอ้ยนายพูดอย่างนี้จะมากเกินไปแล้วนะไอ้หน้าจืด
เอาหน้าจืดแล้วหน้าหัวนายเหรอก็มาดิ
เอ้า
อยาก
ลองสักหน่อยไหมล่ะจะลองสักหน่อยไหมล่ะเฮ้ยมาสิเอากระเดากระจายมาสิมาแล้วก็คัดเลยเฮ้ยเกือบตายแล้วกูไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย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 
ไปเลย
ไอ้หน้าจืดเดี๋ยวไอ้หน้าจืด
เละเละ เละ